สวัสดีค่ะ สองพันยี่สิบ ย้ายแหนบนะคะ ย้ายแหนบจัดทรงหน้าหลัง ข้างหลังเราจะใช้เครื่องรีดแหนบนะคะ ให้มันโค้งได้มาตรฐาน ข้างหน้าใส่สกัดขอบเกลียวนะคะ แล้วก็ใส่ตัวแก้ล้อแบะตรงรุ่น
เดี๋ยวรอแบรนด์นี้ครับ
อ่า อ่า ตอนนี้ที่ร้านพอจะมีแม็กอยู่บ้างนะคะ พี่ลูกค้า สนใจลายไหน ออเดอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็
อันนี้ย้ายแหนบทรงสามนะคะ สองพันยี่สิบ ย้ายแหนบทรงสาม เครื่องรีดไม่ต้องบ่อยนะคะ ทำงานไปกลับ สองรอบ ก็โค้งสวยๆ มาตรฐานความโค้งไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มาตรฐาน ถ้าไม่พอเราก็จะทำการอัดตอนเพิ่มเข้าไปอีก เพื่อที่จะให้แหนบมันโค้ง
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรเอาแบบนี้เหรอ ไปละ
ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยงาม ดัดทียกเซตนะคะ ไม่ต้องถอดดัดทีละแผ่น
อ่ะ อันนี้หลังแหนบก็จะออกมาแล้วนะคะ รีดมานะ นี่เลย ความโค้งของแหนบจะไม่มีรอยดุ้งนะคะ ดูความเรียบของตัวแหนบ จะไม่มีรอยดุ้ง เพราะว่ามันรีดทั้งตัวไม่ได้กดเป็นช่วงนะคะ เหมือนเมื่อก่อนถ้าใช้มือมันก็จะต้องกดเป็นช่วงเป็นช่วง แต่อันนี้คือรีดยาวเลย ชิ้นงานย้ายก็จะเป็นงาน CNC นะคะพี่ ตรงตรงรุ่นนะคะ เราจะลบเหลี่ยมลบมุมไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้สาแหรกโค้ง เพื่อจะได้ตั้งหน้าเพลาได้ เราจะใช้ขนาด หกจุดห้า นะคะ อ่า มันจะไม่ยาวเกินไปสั้นเกินไป พอดีพอดี แหนบมันน้อยด้วย คันนี้สามแผ่น จบแล้วนะคะ อันนี้ของหน้าสองหลัง สามจุดห้า ก็จะประมาณนี้เลย ย้ายแหนบจัดทรงหน้าหลังนะคะ งาน CNC ตรงรุ่น ล้อก็จะกึ่งกลาง ของเขาอัตโนมัติเลย เดี๋ยวให้ดูหน้าเพลาหน้า นี่นะคะ หน้าเพลา standard ของ สองพันยี่สิบ นะคะพี่